สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องปลา Koi นั่นเองนะเป็นปลาคาร์ฟนะครับผมนะฮะซึ่งปลานี้นะได้ทำการถูก buff มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วถ้าใครยังจำได้นะคือแบบตอนมันแรกๆนะปลานี้ก็จะมีโอกาสแค่ประมาณ 0.60 เองนะครับผมนะฮะ 0.6 เองนะครับนะพูดตรงๆนะก็คือแบบมันน้อยมากๆเลยนะครับผมนะซึ่งไออันนี้ถูก buff มาแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับนะทุกคน นี่ฮะเดี๋ยวจะแปะให้ในสวนแล้วก็ลองดูกันนะครับผมนะทุกคน นี่ฮะเห็นไหมโอกาส 4.31% นะครับคือแบบโคตรเยอะเลยนะครับผมนะถ้าแบบจากเดิมแล้วประมาณแค่ 0.6 นะคือแบบเทียบไม่ติดเลยทุกคนคือ buff มาเยอะมากๆนะครับผมนะโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะลองแบบวางทั้ง8ตัวนะครับผมนะมาดูนะว่าผมจะ dupe ไข่ได้หรือเปล่านะทุกคนโอเควางทั้ง8ตัวเลยทุกคน ซึ่งอันนี้คือเวลยังแบบว่าน้อยๆอยู่นะครับผมถ้าแบบว่าทำเวล100ทุกตัวนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ดูดิ นี่ฮะก็จะเป็นแบบประมาณนี้เห็นไหมซึ่ง ทุกตัวประมาณอยู่ที่ประมาณ 3-4% นะครับนะก็ตกอยู่ประมาณที่ 20-30% นะที่จะได้ไข่คืนมานั่นเองนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ดูนะครับนะทุกคน โอเค ไข่ไดโนเสาร์ดูดิผมจะได้คืนมาเปล่าอ้าว <chuckles> สัตว์เลี้ยงเต็มแป๊บหนึ่งครับขายตัวอะไรดีผมแบบ <tsk> ติดปัญหาตรงนี้มากเลยทุกคนสัตว์เลี้ยงเต็มนะครับผมอยากให้แบบว่ามันอัปเดตมาแล้วแบบ เพิ่มการใส่สัตว์เลี้ยงมากๆเลยทุกคนคือไอ้ตรงนี้คือผมอัปเต็มหมดแล้วนะ เนี่ย อุ๊ย Super Seed มาขายเหรอ เนี่ยไอ้ตรงนี้ผมอัปเต็มหมดแล้วทุกคน 5/5 เห็นไหม ผมอยากให้มันเพิ่มมากเลยทุกคนคือแบบจะขายตัวไหนก็ไม่ได้ตัวไหนแม่งก็จำเป็นหมดเลยทุกคน <tsk> ขายตัวไหนดีอะ นกกระจอกเทศดีไหม นกกระจอกเทศดีกว่าครับเพราะว่ามันเพิ่มเวลนะครับผมแต่ก็ดีเหมือนกันแหละแต่ว่ากระเป๋าเต็มอะตอนเนี้ยโอเค ไม่รู้จะขายตัวอะไรแล้วอะผมอยากให้มันเพิ่มมากเลยช่องการใส่สัตว์เลี้ยงอะโอเคลองดู ได้เปล่า เฮ้ยได้ทุกคนเห็นเปล่าเนี่ยมันเพิ่มมานะครับผมนะ4ชั่วโมงเห็นเปล่านะครับนะ dupe ไข่นะครับเห็นไหมคือแบบคือปรับมาได้โกงมากทุกคนนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าผมจะ ใช้ได้กี่รอบนะทุกคน โอเคโอ้เนี่ยมันจะวางใหม่อัตโนมัติเลยนะครับผม ถ้าใครแบบทำเวลมันเยอะๆนะผมบอกเลยว่าโคตรโกงนะไอ้อันนี้ไข่ใบนี้ไม่ติดว่ะทุกคน อุ๊ย ดีเปล่าตัวนี้ ไม่รู้อะเก็บไว้ก่อนนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้จำไม่ได้ครับแต่ว่าผมขออนุญาต เอาตัวอื่นไปขายก่อนนะเพราะว่าตัวผมมันมีแค่ตัวเดียวไง ขายตัวอะไรดีอะทุกคน Red Fox ไม่เอาอะ Raccoon ไม่เอา นกกระทุงไม่เอาครับ Capybara ไม่เอา Raiju ไม่เอา Moon Cat ก็ไม่เอา <chuckles> ไม่ขาย Triceratops ไปเวล35หาตัวไหนก็ได้นะผมว่านะ ขายทิ้งไป 2 ล้านนะราคาไทรเซราทอป โอเคอีกรอบนึง อุ้ยได้อีกแล้วทุกคนดูดิดูมาดูไข่ผมดีทุกคน โอ้โห โคตรดีฮะ แต่มันติดตรงที่ว่า มันต้องรอเวลาใหม่นี่ดิ เนี่ยทุกคนผมแนะนำให้แบบฟาร์มเวลมันเยอะๆนะแบบสักตัวละแบบ40-50เงี้ยผมว่าน่าจะเพิ่มมาเยอะเลยนะ โอเค อีกอันนึงติดปะ โอ้โหไม่ติดว่ะทุกคน ถือว่าติด2ฟองนะถือว่าได้อยู่ฮะ อุ้ยทีเล็กเปล่าโอ้โห แรปเตอร์ฮะขายทิ้ง ทำไมทำทีเล็กกับแรปเตอร์สีเหมือนกันด้วยผมก็ไม่เข้าใจนะอันนี้บางครั้งผมอาจจะเผลอขายทีเล็กไปก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่ติดว่ะทุกคน โอ้ไม่ใช่นึกว่าทีเล็กทีเล็กปากมันจะแบบ อ้วนๆปะ แต่ว่าแรปเตอร์ที่ปากมันจะแหลมๆประมาณนี้ ดูดิ อุ้ยไม่ได้อีกแล้วว่ะโอ้ได้แค่2อันเองเหรอ ขายทิ้งอ่ะ อีกอันนึงได้ปะ อุ้ยได้นะครับผมนะก็คือ8ฟองนะครับผมนะก็คือติด3ฟองนั่นเองนะครับทุกคนก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะอันนี้คือเลเวลแรกๆแล้วทุกคน ถ้าแบบปั้นแบบเวล100ทุกตัวนะผมบอกเลยแต่จะปั้นยังไงวะ <laughs> ยังไง ก็อุ้ยน่าใช้เหมือนกันนะทุกคนผมแนะนำให้รีบหาเลยนะไอปลาพวกนี้นะทุกคน รีบหามาใช้ฮะแล้วเวลมัน ให้แบบครบ100หมดเลยฮะทุกคน น่าจะดีสุดๆอะแต่ก็ต้องมานั่งหาใหม่ฮะไม่ใช่นั่งหาใหม่นั่งรอเวลาใหม่อะทุกคนแม่งเสียเวลาตรงนี้แหละจริงๆน่าจะดูแบบเปิดได้ต่อเนื่องเลยนะจริงๆโอเคฮะวางต่อฮะ เออ เรียบร้อย โอเคประมาณนี้ครับผม ก็ถือว่าปรับมันดีมากเลยเดี๋ยวผมจะฟาร์มเวลให้มันได้เยอะนะครับผมนะอันนี้ ไม่รู้จะได้เยอะกับเขาหรือเปล่า โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับคิดเห็นยังไงกับปลาตัวนี้ที่ปรับเข้าใหม่ผมว่าใช้ได้เลยนะทุกคนตอนแรกมันโอกาสมันน้อยมากอะ 0.6% นะใครทันปะตอนนั้นนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ปรับมาใหม่ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะก็โหดใช้ได้เลยครับผมนะคือแบบว่าเปิด 6-7 ฟองก็คือได้มา3ฟองนะครับผมนะทุกคนก็ถือว่าใช้ได้อยู่นี้เวลแรกๆนะครับปรับเวล100ทุกตัวก็น่าจะ ติดเยอะกว่านี้นะดูจากทรงละโอเคก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย